สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอนครับผม พ้อกันวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ครับผมมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงช่วง5 โมงแลงครับนี่ครับพี่น้องเบิ้งลม มื้อนี้ลมดีๆครับผม สมใจนึกบางลำพูอยู่ดอก ตะกี้ถาแลนบาวจนว่าล่มกะบ่มีเกือบใจขาด เป็นเดือน <laughs> ว่าแม่นแต่ล่มเบิด บัดมันได้มาบาดนี้ก็หัวคิดหัวขาดคือเก่าครับผมผู้ใดหัวปัดหัวค้อนมา <laughs> FC สายบาวคือสิถือใจเนาะครับบาดนี้ <laughs> พอยังใส่คือกันนั่นล่ะจะว่ามือนี่ จะว่าสีฟ้าเอาจุฬาใหญ่ครับผมบาดนี้ นี่จุฬาใหญ่พอยังใส่ เอาจุฬาใหญ่ดวงนี่ไปเทศครับผมบาดนี้ แต่ว่าท่านนี่ใส่หัวใส่หยังดอก เดี๋ยวจุฬาใหญ่ไปเทศครับผมหมื่นบาทนี้ แต่เลยว่าสิมาใส่หัวมันเอาหัวใส่มันก่อนครับผม เป็นสนูขั้น เมตร55นี่แหละครับบ่ใหญ่บ่ยาว เพราะว่าอาศัยว่า บ้าวมันนี่หัวใหญ่ เพราะว่ามันเป็นไม้ส่วนกกเนาะครับทั้งหัวมันนี่ไม้ส่วนกกทั้งผุนเป็นไม้ส่วนปลายมัน เป็นไม้ไผ่เบิดล่ำคือเก่าครับผมสายแข็ง สายแข็งโค้งปีกใหญ่บ่ต้องย่านหักครับผม แต่ว่าปลายปีกมัน อ่อนนุ่ย ขึ้นง่าย แต่ช่วงนี้มันแข็งนี่ใหญ่ใหญ่ครับผมพูดอะ เทียบกับปูมือโลดครับ เบากับคนบ่คือกันครับผม <laughs> คนน้อยมากของใหญ่ แก้วเมียยังเอาผู้ใหญ่อยู่ <laughs> เราแห้งย่ายแป้งเราสิได้ยิน มัดใส่แล้วกับสิผ้าพี่ผ้าน้องไปจวดครับผมบัด เฝ้าจวดก้อนล่มสิเบิดเบิดบานนี้ เบิดแล้วเบิดเลยหรือจังใดผู้นี่ล่มก็ได้ บอกว่าถือครับผมแต่มีก็สิมีไปจังสั่นละคือ เพราะว่าเดือน4จังหน่อยกับบุญผเวทเนาะ จังหน่อยกับ บุญผเวทดอกคูณเหลือง ดอกคูณเหลืองเอาบุญผเวท มัดใส่แล้วกับสิผ้าพี่ผ้าน้องลงทงไปจวด ไปเทศบ่ท่านนี่บ่ว่าจวดดอกไปเทศซะก่อนพระจักสิพานบ่พานยังบ่ฮู้ ที่ละพอใหญ่ใส่ เบ้าน่ะมันขึ้นอยู่แต่มันเกี่ยวกับหัวมัน ถ้าตั้งหัวถือเทื่อเดียวมันก็จวดถ้าตั้งบ่ถือนี่ก็เอาแล้วไปคนไปทางบ่เมียน ห้างเทียก็ส้นกกสะแบงก็มี <laughs> ส้นกกสะแบงเสียงดังสนั่น ว่ามันกกสะแบงสีหัก <laughs> <laughs> ลงดินแต่ละเทื่อนี่ก็จนว่า แผ่นดินสะเทือนฟังเสียงหำโลด แล่นอยู่ทงนางอยู่เทียงหน้าก็ได้ยิน แม่นถือหัวก็สิหัวรู้คือว่าล่ะ <laughs> ขอบคุณ FC เบิร์ดชุมหมองชุบวันล่ะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพ่อใหญ่ไส้นำเลยเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่ไส้ก็ตอบเบิร์ดทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกช่องทุกท่านละครับบ่ว่าสีช่องเก่าช่องใหม่ พ่อใหญ่ไส้ก็เป็นกำลังใจให้เบิร์ดสุผู้สุคนเบิ่งกันแย่งกันครับ บ่ถิ่มบ่ปากันลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ไปน้ำกันออดรอด แต่ว่าถ้าจมน้ำแล้วตัวใครตัวมันนะ <laughs> บ่แม่นว่าจมน้ำแล้วสิจกกอดข้อกันจมเด้อครับ <laughs> ถ้าสิจมน้ำแล้วตัวไผตัวมันขอลาก่อนไปออดรอด <laughs> ตัวผันตัวไม่ตัวไผตัวมัน ก็หยอกกันม่วนๆสั่นละครับ อยู่กันไปให้กำลังกันใจกันไปเรื่อยๆครับผม ผู้ที่เพิ่งเฮ็ดคลิปก็อย่าฟ้าวท้อแท้เด้อครับเด้อผู้ที่เพิ่ง กำลังเริ่มเฮ็ดคลิปสิว่ายอดดูคือหน่อยยอดเบิ่งคือหน่อยอย่าฟ้าวท้อแท้ครับผม จังซี่ล่ะเฮาเฮ็ดใหม่เนาะยังทันได้มีผู้ใดรู้จักเฮา มันก็ต้องเริ่มต้นจากหนึ่งล่ะครับ ชั่วสินับฮอดร้อยนี่ต้องนับจากหนึ่งก่อน ถ้าบ่นับจากหนึ่งไปอย่าหวังว่าสิไปนับถึงร้อย ถ้าไม่มีเงินบาทก็อย่าหวังว่าจะมีเงินพัน เป็นจังซั่น สู้ไปเรื่อยๆอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยขอให้มีกำลังใจสู้ครับผม พ่อใหญ่ชายก็เรียนบ่าวมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นละบ่แม่นว่าหัวก็มาเรียนตอนลงเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube นะครับเด้อ แต่กี้ก็เล่นหัวลิกหัวแหลมตัวนี้ ฮอดยามบ่าวก็เล่นบ่าว ส่วนใหญ่ก็สิเป็นบ่าวนี่แหละครับบ่าวบ่มีหาง มีชายมักของบ่มีหาง ครับพี่น้องผม ก็เป็นนั้นว่าเฮามัด เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ เฮาก็สิเตรียมลงทงไปจวดท่อนตัวไปทดสอบครับผม ลงทงไปกับพ่อใหญ่ไส้เลยพี่น้องไปโยนบ่าวซอยกันบานไปโยนบ่าวซอยพ่อใหญ่ไส้ครับผมไปครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาฮอด สนามปล่อยว่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพื่อทำการปล่อยจุฬายักษ์ดวงนี้ครับผม ขนาดความสูงกับประมาณ2.50 เมตรนี่แหละครับถ้ารวมตั้งแต่ขามันขึ้นไปเนาะครับ สูงกว่าพ่อใหญ่ไส้พ่อใหญ่ไส้สูงเมตร55 <laughs> สูงกว่าพ่อใหญ่ไส้เป็นเมตรพุ่นครับ ส่วนอันนั้นก็ซากเครื่องบินครับผมเครื่องบินตกเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ เครื่องบินตกมูนแอมแฮบเลย <laughs> ลงท่าได้บุนี่มุน <laughs> สร้างมันครับผมเฮ็ดเอาไหม อันนี้ห้ามารุ่นจุฬายักษ์ดวงนี้เลยครับผม <laughs> สิขึ้นหรือบ่ขึ้น หรือสีมุนคือกันกับเครื่องบินนี่บ่ <laughs> เครื่องบินตกเรียบร้อย มัดเข้าก่อนพี่น้องท่านนี้มัดเข้า ก่อนหน้านั้นประมาณเกือบเดือนพุ่นละฮ้อนฮ้อนบ่มีลม ฮ้อนเกือบบ่ยัง มื้อนี้ลมใหญ่ มาครับพี่น้องมาลุ้นกันบัดนี้ จะจวดหรือไม่จวด สิขึ้นหรือสิเติ้งครับผมมาล้มรุ่นล้มหัวนี่ครับผมกำลังได้ กำลังได้กำลังได้เบาไงก็คน เอา หันไปดูไว้ รุ่นล้มหัวนี่พี่น้องผม เอากำลังได้ครับผม 3 2 1ไป เอา เอาอุ้ย คือเป็นแนวนั้น เอาไหมพี่น้อง หัวเบาบ่หรือจังได เอาไหมครับผม บ่ได้ในเดือนเดียว เอาไหมครับ3 2 1ไป เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ดึง บ่ทันได้ครับผมมาใหม่ขี้ดินไงทวนรถ <laughs> โหดให้ เอาไหมครับ ว่างหันอยากมีอาการกินขัวหน่อยหนึง มีอาการกินขัว เดี๋ยวไหมครับผม ไปแล้วพี่น้องบานนี้ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับบานนี้ ไปอย่างสวยงาม ดันไปลูกดันไป ที่นี่นะครับผมเทือที่สอง อ้าว อีกท่านอีกอยู่ครับผม จุฬายักษ์ จุฬายักษ์ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับผมบาดนี้ คุณครับ ขึ้นไปอย่างสวยงามพี่น้อง ปีกท่านอยู่ โยนเถือที่แรก หัวกระแทกบักแห้งหนึ่งว่าเป็นปีกสิหัก บ่เป็นหยังครับผม บาดนี้นี่เถือที่สอง เถือที่สองไปเลยบาดนี้ แน่นอนครับพูดอะ สวยงามพี่น้องมันดวงใหญ่ เดี๋ยวผมสิซุ่มให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ดวงใหญ่มันขึ้นเป็นตะเบิงพี่น้อง ถ้าดวงน้อยจังไดบุผมว่า <laughs> ผมบ่ค่อยถนัดเฮ็ดดวงน้อยเฮ็ดดวงน้อยบ่ขึ้น แต่ว่าดวงใหญ่นี่ดวงใดก็ดวงนั้นครับผม ไปซ้ายไปขวาได้เลยบาดนี้ ปีกท่านนี่อยู่ครับผมปล่อยให้ลมนวดปีกมันนวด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 คักๆให้มันอยู่พุ่น <laughs> นี่จังสมชื่อลอจุฬาลอจุฬาท่าผยอง นี่ลอจุฬาท่าผยองของแท้ ของแท้ต้นตำรับพ่อยีไส้สูตรพ่อยีไส้บ่คือหมูดอกครับผมเราเฮ็ด แจกอันตัวแจกตัวนี้มันกับบ่ใหญ่ ก็เอาพอดีพองามครับผม ว่าแต่แต่งหัวเถือกนี่คืนอย่างเดียว ที่รี่อย่างเดียวครับผม คุณครับ โอ้ ดวงนี้เฮ็ดสมทุกข์สมยาก อันส่วนเครื่องบินนั่นกองออกยอกอยู่นั่นบ่สมทุกข์สมยากดอกนั่น <laughs> นี่สนุกกำลังลั่นพี่น้อง ไปพาพี่น้องไปเบิ่งมุมมองทางหนามันครับผมไปเบิ่งทางหนามันนำ เบิ่งแต่ทางก้นมันไหล <laughs> ไปครับพี่น้องขี้ฟ้ากำลังดันมาลมกำลังไหลกำลังแห้งครับผม พูนพูนพูน พูนเบิ่งลีลาครับผมดันไปลูกดันไป ร้อยลำ นิ่ง ทำเวลากลางอากาศบุ้ยให้กว่าแอดเทวดา <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าครับผมบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง มุมมองด้านหน้ามันครับ จะมีอาการกินไปทางตะเวนออกหน่อยหนึ่ง ที่แรกก็ไปทางตะเวนตก บัดพอปีกเพิ่นถืกลมนวดบาดนี้ ไปทางตะเวนออกบาดนี้ นั่นครับผม ไอ้ไส้ย้อนเสือกบ่ยาวครับผม ขึ้นไป ขึ้นไป อาจสิเป็นเพราะปีกท่านได้อยู่ก็ได้ เบิ่งกันยาวๆ พี่น้อง ปีกท่านได้อยู่ สนุกกระดังม่วนอยู่ครับ นั่นครับผม ไปทางตะเวนตกบาดนี้ ปีกมันทันได้อยู่ซื่อคือว่าล่ะ แนวบ่าวใหม่คือว่าเนาะพี่น้อง กลับมาทางตะเวนออกบาดนี้ เนี่ยมันก็ไปทางตะเวนตกอีก ตะเวนตกก็ได้ ตะเวนออกก็ได้ เอ๊ะ หมายความว่าจั่งใด อ้าว พุ่นเทอเลอเทอเลอขึ้นมาเลย อาการแบบนี้ผมว่าบ่ม่มคืนดอกนี่ ถ้าบ่แต่งใหม่ แต่งใหม่อีกน้อยเดียวก็ได้พี่น้อง ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆ การติดตามด้วยครับเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายครับผม กะสิขออำลาพี่อำลาน้องส่ำนี้แหละครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ